มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดพิธีรดน้ำขอพร นายกสภามหาวิทยาลัย เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทย เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องประชุมชั้น สี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดพิธีรดน้ำขอพร นายกสภามหาวิทยาลัย เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีศาสตราจารย์ ดร.สมบูรณ์ สุขสำราญ นายกสภามหาวิทยาลัย ร่วมด้วยนายสมชาย เสียงหลาย อุปนายกสภามหาวิทยาลัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประภากาหยี อธิการบดี คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร ผู้นำนักศึกษา ซึ่งเป็นตัวแทนของนักศึกษามหาวิทยาลัย เข้าร่วมพิธีอย่างเนืองแน่น
สุขภาพแข็งแรงเป็นหลักให้แก่สภามหาวิทยาลัยตลอดไปนะคะ ค่ะขอบคุณ
ผู้บริหารและก็อาจารย์นักศึกษาทุกท่านนะคะก่อนอื่นในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกสภานะคะที่ได้มาให้พรในวันสงกรานต์ปีนี้นะคะวันสงกรานต์นั้นเราถือว่าเป็นวันที่สำคัญยิ่งของคนไทยเราและในขณะเดียวกันก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายนะคะที่มีส่วนร่วมช่วยร่วมด้วยช่วยกันทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีๆสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะและต้องขอขอบคุณสาขาดนตรีศึกษาด้วยค่ะและในโอกาสนี้นั้นดิฉันในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตอยากจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกสภามหาวิทยาลัยนะคะได้กล่าวอวยพรเมื่อกี้ท่านอวยพรเป็นหลายคนตอนนี้อวยพรรวมค่ะขอบคุณ
คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย รวมทั้งนักศึกษา นะฮะ ท่านคณาจารย์ที่กรุณาจัด วันสงกรานต์ให้มีความหมาย สำหรับพวกเราในวันนี้นะครับ เอ่อ ผมคิดว่า ได้ให้พรเฉพาะคนเนี่ยไปแล้ว พรรวมก็คง ไม่ต่างกันมากนักนะฮะ ก็ในปีใหม่ไทยที่จะมาถึงนี้ ผมก็ ขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ คุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งที่ท่านเคารพนับถือรวมทั้งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะโปรดได้ปกป้องคุ้มครอง อำนวยอวยชัยให้ท่าน ประสบแต่สิ่งที่ดีงาม ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่เฉพาะปีนี้นะครับ ในปีต่อๆไป ตลอดไปด้วยนะครับ ก็ หวังว่า ปี ใหม่ไทย ปีนี้นะฮะ เราก็จะได้ช่วยกัน เข้าใจร่วมกันว่าจะผลักดัน ให้งานของเราเดินทางไปทางไหน ที่ถูกต้องนะครับ และเป็นประโยชน์แก่เราทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ